ดีเฟนเดอร์ตั้ม
ยังไม่ถึงโซนเลยมันดันเข้าไปแล้วมันปิด
มันดันเข้าไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกูดูให้แป๊บนึง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มันหลบหลังมันหลบหลังวาร์ปเอ้ยมันหลบหลังโบสถ์เนี้ยหลังโบสถ์เนี้ย
เข้าไป
หลังโบสถ์หลังโบสถ์หลังโบสถ์
เข้าไปเข้าไป
เนี่ยเดินเข้ามา โอ้
เข้าไปเข้าไป
มันกันสองหน้าสองเนี่ยนะ
เข้าไปข้างหลังเนี่ยเข้าไป จับดิจับ
ติดแล้วติดแล้วติดแล้วข้างในติดแล้ว
ไอ้สัตว์
จับ
เลยเลย
ขวา
แลนแลนพัดหน่อยพี่
เลนเจอร์ตายแล้วเนี่ย
เฮียเราไปไหนวะ
จับหน่อยดิสวยยิงเออเข้าไปเข้าไป
จับอีกรอบไหมเนี่ยจับอีกรอบไหมเนี่ย
ยิงไปยิงไปยิงไป
โดนดิสว่ะ
ขยับมาขยับมา ฆ่าหุ่นพี่
ผมโดนดิสนะผมโดนดิสนะ
โหหน้าบ้านเดี๋ยวเข้าไปถึงเนี่ย
มังเกี้ยวกี่ไปมังเกี้ยวกี่ไป
ไปยิงไป
จับอยู่เนี่ย หน้าบ้านปักว่ะ
หน้าบ้านซับเต็มเลย
ยังอีกสี่ห้าตัวเองพี่
หมดแล้วหมดแล้ว
หวยแม่งจะปี้ตูดเราอย่างเดียวเลยไอเอสเอสเนี่ยไอสัตว์อุตส่าห์ยังยังอุตส่าห์จะหลบดังโบสถ์
ข้างล่างข้างล่างย้อน
มาพี่เอสมา
รถลุ้นหน่อยครับรถลุ้นหน่อย
เปิดเปิด